สวัสดีครับคลิปนี้ผมจะพามาหมู สำนักอาจารย์หมี สำนักวังไก่แดง เรียกชื่อไม่ถูกไม่รู้นะครับเดี๋ยวจะมาคุย วันนี้มาดูเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟก่อนนะครับวันนี้เณรแอร์จอมขมังเวทมาเรียนรู้งานนะครับเณรแอร์จอมขมังเวทก็เหอะ เจอที่นี่แล้วอึ้ง นี่นะครับสุดยอด Soft Power โกอินเตอร์นะครับ คือถ้าใครมาเห็นสำนักของอาจารย์ อาจารย์หมีนะครับจะอึ้งกับ Soft Power ชุดนี้นะครับ ภูมิปัญญาไทยล้วนๆเลยนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ที่ไต้หวันนะครับวันนี้เณรแอร์มาเยี่ยมสำนักนี้นะครับ แล้วก็จะจับปลูกเสกเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกกรอก ปั้นมือนะครับเหมือนจริงมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ไหนๆเณรแอร์มาที่นี่แล้วนะครับ
นี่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 ไป
ก็จะใช้ปลูกเสกวัตถุมงคลด้วยนะครับ เณรแอร์ครับเจอวัตถุมงคลที่นี่แล้วตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจครับ
อ่าตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับดีมากของดีๆทั้งนั้นนะครับมาที่นี่สถานเดียวครับจะเป็นกุมารทองจะเป็น เกี่ยวกับด้านแสสาย นะดำนะฮะสายผีผีพายพายก็ต้องอาจารย์หมีสถานเดียวครับนะ
อ่าสายโชคสายลาภครับอ่า
สายโชคลาภเรื่องการงานเรื่องการเงิน
สายเสน่ห์สายเมตตา สายเสี่ยงโชคครับ
เณรแอร์ยังทำได้ไม่ถึงนี้
นะ
ตรงๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ Soft Power ไทยแลนด์นะครับ
ครับผมก็มีโอ้นั่นเราเราเรา
อาจารย์หมียกยกแนะนำให้ชิ้นสองชิ้นเลย
อืม
เดี๋ยวก่อนนี่ อะไรนะที่เหมือนที่เหมือนที่เหมือนค้างคาวเนี่ย
กูไข่แก้ว
กุไข่แก้ว
หมอนี่กุมาร
กุมาร
อันนี้กุมารครับ
นี่กุมารซองกุมารสายนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวกุมารสายนี้มีปีกแล้วเดี๋ยวนี่นี่
อืม
วันลาเลย
กุมารทอง
นี่นะครับก็จะตั้งจิตอธิษฐาน ไหนๆมาแล้วนะครับ
ครับ อ่ามาปลุกเสกเลยนะตาม สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เณรแอร์ขอเสียงดังหน่อยครับ
เอ สัมมาปัสสิเยสังฆังปัสสิเยสิทธิจิตังสิทธิกัมมังสิทธิกาถากโตสิทธิสัมโมสัพพะโสโตสุวังสีมุตตัสสะปะตุตังวิยาสายะปริตังสุตมังคมุโตสัพพะวิยาสายะปุริตังสุมาสยาสัพพะโลกังโมสายะปริตังสุตมังคมุตตังสุตตังสัพพะเตนะสัพพะโลกังสัพพะลาปะตุสุตตังสุตตังสุตตัง เอจาโลเปจิน อ่า สั วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมมาสัมพุทโธนะโมพุทธายะนะโมตัสสะตัสสะตัสสะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะพุทธายะนะตานะตานะตานะโมตัสสะนะโมพุทธายะนะตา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 นะ สารนังคาถานะโมสารนังคาถานะสังฆสารนังคาถานะโตพุทธายะสารนังคาถานะโตพุทธายะนะโตพุทธายะสารนังคาถานะโตพุทธายะสารนังคาถานะโตพุทธายะสารนังคาถานะโตพุทธายะ วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจริตตาโตสัมมาสัมพุทโธปฏิสัมมาสัมพุทโธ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  อี วิปัสสิปันโนโตสัมมาสัมพุทโธมหิโนโตสัมมาสัมพุทธาปิตาโตสัมพุทโธสัมมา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 สัมพุทโธ ไปก็มาเป็นไป เจ้า เจ้าโดยที่เรื่องของป่าก็คือการที่จะถามที่จะเป็นจะเป็น ผู้ได้ผลแต่ นะ อุจปุขันโมสีสมาธิปิจาสตาโตสังฆังสังฆัง โตสังฆาโตสังฆาสังฆาโตภาสิติโตโตโตติสังฆาโตโตภายะ ตาเยเกสาโลมาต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 าโตมาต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 า ตาโลตาตาตา ตา วิพิจิอิมุโตปุปุตะคาตะอาตโมยักขละยันตัสสะปะเจเนสีระขละยันตัสสะตะโตตะมาโตโตโตตายันติตัสสะตังตาสุตังตาสุตังอาจาริยติชาสุภาเวสมานุภาเวสังฆานุภาเวสังฆุปปาสังโฆสังโฆโตสังฆาสังโฆสังฆาเอโสติติ ติโยโสเอหิสังฆามานุโสสติสังฆามานุโสติอุปมาโสมาโรสัสโสมาโรสัสโสสัจจะนะมาปะตังปะตัสสะนะมาอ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 าโนตุตุตุอะนะโม อายะมะปะตัสสะตัสสะนะมานะมาอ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 ามานะมานะโม อายะตาทานะมังกาสะตะอานานานาอามามาอุมานะโมอายะตานะมังกาสะตะนะนะนะอุมามาอุปะนะอาอาอามานะมานะโมอายะตาอุตปัญญากันตา โลกากัจจนาขันโตสัญญาขันโตสังขันโตเวทนาขันโตนะโมทาเยหิกุมาโรเกหิกุมาล ติยกุมารินังรักขายะอาคัจจโยสละมิสละมิโสตมาสังอิเจรุวิอิเจรุวิเหกาเสการุเยนเตกอปาปาตุโตโตตุโตปัจจตปราชาจโตตาปาราลาเตสัตตะตาตติโนมาราชาตุมิสุปปิติราชากาตาสัพพิเตสัพพันตตุตุโตธัมมัสสวะโตโตอะมะมะมังสาธุสาธุธรรมะมามามินังสังฆังพุทธังสามินังสังฆังสาตังจิตโนทิอาสังฆังเตสังตุสังฆังสัพพะพุทธิตังมา ตังตังวันตังสังฆังตังตังมะมะทุกคนได้มา โอโนโมธรรมโยโกสัพโพสัพโพโยสัพพิสัพโพสัพโพมหาเจนสังเย ที่ ครับผม ใจได้สุขี
พวกนี้พวกนี้สำเร็จวิชาจากเณรแอร์หมดทุก
เอาง่ายๆนะ
สวัสดีครับอาจารย์หมีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมเจอของดีใกล้เกลือกินด่างมาสุพรรณหลายครั้ง ไม่เคยเจอไม่รู้จักอาจารย์หมีเลยอาจารย์หมีทำไมดังอยู่ต่างประเทศ
ครับ อ่า สักเสกเลขยันต์เขียนมือ
สัก
ดังต่างต่างประเทศครับ
เขียนมือด้วย
เขียนมือครับ
หมึกที่เขานิยมกันเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้ทำมาก่อนเหรอ
อ่าทำมาก่อน
ทำมาก่อนนะครับอันนี้อยู่ตรงไหนของสุพรรณ
อ่าอยู่หลังอ่าตรงอูยาหลังเฮียไช้ครับ
อย่าง
ทางเข้าวัดไผ่แขกครับ
ทางเข้าวัดไผ่แขกก่อนถึงที่นี่ก่อน
ครับผม ครับครับ
เดี๋ยวผมจะ
ถึงก่อนครับถึงก่อนแล้วก็มา
เนี่ย เอ่อพี่พี่หมีอาจารย์หมีเอานี่มาโชว์หน่อยอันนี้เลยนี่เอามาทั้งถาดเลยยกมาทั้งถาดเลย
ครับ
นี่ผมเจอสินค้านี่เขาเรียกว่า Soft Power ไทยแลนด์ขนาดแท้เป็นอะไรครับอาจารย์หมี
อ่ากุมารี
ฮะ
กุมารีครับ
นี่กุมารี
อ่ากุมารี
ห่อใช้ผ้าห่อศพจริงไหมอาจารย์
ครับ
ไปขอจากมูลนิธินะครับได้นะครับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอันนี้เป็นอะไร
ใช่ อันนี้กุมารีครับ
อ่า
กุมารีนะฮะอันนี้ก็กุมารี
ใครใคร แล้วเส้นผมใคร
อ่าเส้นผม ก็ทำ ทั่วไปฮะ
เส้นผมทั่วไปนะครับทำอันนี้เอาไปไหนครับอาจารย์
ก็ไว้เช่าบูชาได้ครับ
คนชาติไหนชอบ
อ่าส่วนใหญ่ทางจีนแล้วก็ไต้หวันครับ
ทำไมคนต่างประเทศเขาบอกว่า
อ่านิยมมากครับ
เออเดี๋ยวเขาเขาบอกว่าคนไทยงมงายเขางมงายมากกว่าเราหรือเรางมงายมากกว่าเขา <laughs> เดี๋ยวอาถามจริงหน่อย
ส่วนใหญ่คนไทยก็ ชอบนะฮะ
อ่า
ครับส่วนใหญ่คนไทยก็ชอบนะครับแต่ทางต่างประเทศนี่นิยมมากกว่าเพราะ
นิยมมากกว่า
ไว้บูชา
อ่า
ไว้ดูแลไว้เฝ้าบ้านไว้เที่ยว
อ่า
ได้ครับ
ขณะที่คนไทยเถียงกันเรื่องพุทธคุณว่ามีอยู่จริงหรือเปล่าเขาไปเขาเชื่อสนิทใจ
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นี่ อาจารย์ เราเราเราอันนี้ปั้นมือเองเหรอ
ครับอันนี้แดง
ครับ
ครับแล้วแต่คนชอบอะมันมีสองแบบ
นี่ ครับ
อ่าสีทองกับสีดำ
สีทองกับสีดำ
มันจะมีพลังของตัวเอง
อ่า
ในอ่ายันตะลุก
อันนี้ไปต่างประเทศหมดเลย
ครับครับ
นี่ขุนช้างทำไมดังถึงต่างประเทศ
รู้สึกว่านิยมนะฮะนิยมมากเลยพ่อขุนช้าง
อ่า ครับ
อ่าพ่อขุนช้างนี่ด้านความร่ำรวย
อ่า
อ่าครับ
นี่นะครับขุนช้างมีหลายเวอร์ชั่น
อ่าใช่
นี่นะครับ
<laughs> มีหลายสีนะครับ
อ่าอ่าอ่าเทปร้อยออกออกออกน่ากลัวหน่อยนี่อะไรเนี่ยกุมารทองอะไรเนี่ยอาจารย์
อันนี้ถ้าเขาเรียกกันว่าแวมไพร์กันครับ
อ่ะ
ส่วนใหญ่ทาง
เดี๋ยว
ทางทางไต้หวัน